เคลื่อนไหวครั้งแรก พี่เต้ผู้จัดการส่วนตัวโพสต์ถึงพิงกี้สาวิกาไว้แบบนี้ หลังถูกดำเนินคดีแชร์ Forex หลังจากข่าวช็อกวงการบันเทิงเมื่อนักแสดงดังพิงกี้สาวิกาไชยเดชพร้อมคุณแม่และพวกรวม สิบเก้า คน โดนจับในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ซึ่งล่าสุดพิงกี้ก็ได้ถูกย้ายมาสู่แดนแรกรับแล้ว ทางด้านพี่เต้ผู้จัดการส่วนตัวของสาวพิงกี้ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกผ่านอินสตาแกรมโดยโพสต์รูปภาพขณะที่เจ้าตัวกำลังทำบุญ พร้อมเขียนข้อความระบุไว้ว่า ขอบคุณคำอวยพรวันเกิดทุกๆคนทั้งโทรมาทั้ง ไลน์ เอส เอ็ม เอส ไอ จี TikTok Facebook จากใจจริง และขอให้ผลกุศลผลบุญนี้ได้สำลิดผลกับกัลยาณมิตรทุกๆคนด้วย วันเกิดปีนี้ไหนๆก็ไหนๆและพี่เต้ขอใช้พื้นที่ส่วนตัวหน่อยนะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนที่รัก เรารักและดูแลมากว่า ยี่สิบแปด ปี อะไรก็แล้วแต่ขอให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปด้วยดี คนเราทุกคนมันมีผิดแล้วถูกได้เสมอ ผิดก็ว่าไปผิด ถูกก็ว่ากันไปตามถูก คนล้มแล้วข้ามกับคนล้มแล้วช่วยกันยื่นมือ แล้วช่วยกันประคองกันขึ้นมา ความจริงมันมีเหตุและผลของมันอยู่แล้ว อะไรที่มันเป็นข้อมูลจริงหรือเท็จก็ให้มันอยู่ในขอบและเขตของมัน ที่นิ่งไม่ได้ออกมาพูด หรือมีคนที่โทรมาและไม่ได้รับก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะถ้าพูดอะไรออกไปไม่ตรงกับข้อมูลจริง มันสามารถทำให้ทุกอย่างมันบิดเบือนไปได้ ขอให้โอกาสกับคนที่ยังไม่มีสิทธิ์พูดได้ในตอนนี้บ้างนะคะ สติและปาก ถ้ามันออกมาแบบความจริงน้อยมาก มันสามารถทำร้ายคนได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆ จากใจจริง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ